สวัสดีครับ นี่คือรายการ sketchup เพื่องานก่อสร้าง เนื่องด้วยมีสมาชิกในเพจขอให้มีการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการขึ้นโครงสร้างเหล็ก เพราะในวิดีโอก่อนหน้านี้ผมทำเป็นแบบ speed วิดีโอ ก็เลยจะมาขึ้นทีละ step นะครับ โดยที่อยากจะทำแบบช้าๆ เพื่อให้คนที่ต้องการที่จะหัดใช้โปรแกรม SketchUp ได้ดูแล้วก็ทำตามไปด้วยนะครับ หากใครที่ยังไม่มีโปรแกรมก็สามารถดาวน์โหลดได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ มาที่โจทย์ของเราแล้วกันนะครับ เราจะมาขึ้นหลังคาปั้นหยาขนาด2 คูณ 3 เมตรนะครับ ขนาดของเสาก็ 20 คูณ 20 เซนติเมตร หลังคาทำมุม 30 องศานะครับ เรากำหนดให้ใช้เหล็กตัว C ขนาด 75 คูณ 45 คูณ 15 ความหนา 2.3 มิลในส่วนของจันทัน และประกบคู่ในส่วนของอาเสตะเข้สัน หลังคายื่นออกมาจากกึ่งกลางของเสา 1 เมตร เรามาเริ่มกันนะครับ ในอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมาสร้างตัวเสากันก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง rectangle นะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์ลงไปว่า 0.2 0.2 นะครับ enter เราก็จะได้นะครับเฟสที่เป็นหน้าตัดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้ใช้คำสั่ง push นะครับ ดึงเสาขึ้นไปที่ 1 เมตรนะครับ พิมพ์ 1 แล้วก็ enter ลงไป เราก็จะได้เสาขึ้นมานะครับทำการกรุ๊ปตัวเสาเอาไว้เพื่อง่ายในการทำงานนะครับ โดยการเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวา make group นะครับ step ต่อไปเราจะมาทำการ copy นะครับ ตัวเสาของเราโดยการคลิกเลือกเสานะครับ ไปที่คำสั่ง move นะครับ กด Ctrl 1 ครั้งแล้วก็ปล่อยนะครับคลิกบนเสานะครับ เลื่อนเข้าไปให้เส้นประเป็นสีเขียวนะครับ โดยระบบสีของแกนนะครับ แบ่งได้เป็นสีน้ำเงินก็จะเป็นแกน Z นะครับสีแดงจะเป็นแกน x แล้วก็สีเขียวจะเป็นแกน y นะครับ เมื่อเราดึงแล้วเส้นประเป็นสีเขียวแล้วนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเป็นเลข 3 นะครับ ความหมายก็คือ 3 เมตร แล้วก็กด enter นะครับ หากเราต้องการกลับไปที่ลูกศร cursor เป็นลูกศรก็ใช้ space bar นะครับ เราก็จะได้เสา copy ออกไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิกเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ make group อีกทีหนึ่ง การเข้าไปทำงานในกลุ่มนะครับทำการคลิกเลือก แล้วก็กด enter หรือนะครับ คลิกเลือกแล้วดับเบิลคลิกนะครับ เลือกเสาทั้งหมดนะครับทำการ Copy โดยวิธีเดิมนะครับ แต่ให้มาอยู่ในแกน x แล้วก็ คีย์เลข 2 enter ลงไปนะครับ เราก็จะได้เสาจำนวน 4 ต้นนะครับ จากรูปเราจะมองเห็นว่าในวิวมันเป็นแบบ perspective นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับในการ present นะครับ แต่ในการขึ้นโมเดลผมแนะนำให้ใช้ parallel นะครับ ซึ่งก็ไปเปลี่ยนได้ที่ Camera นะครับ แล้วก็คลิกเลือกเป็น parallel นะครับ ตอนนี้เราได้เสานะครับจำนวน 4 ต้นตามโจทย์แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการสร้างโปรไฟล์ของเหล็กนะครับ โดยเพื่อให้ง่ายในการคีย์ข้อมูลนะครับ เราจะไปเปลี่ยน unit ของโมเดลกันก่อนนะครับ ก็ไปที่ Windows นะครับ Model Info นะครับ เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตร แล้วก็กดออกไปนะครับ จากนั้นเราจะมาสร้างตัวโปรไฟล์เหล็กนะครับ เหล็กของเราก็คือ 75 คูณ 45 นะครับ ใช้คำสั่งตัว rectangle หรือ shape นะครับ เหมือนเดิมนะครับ 15 นะครับ comma แล้วก็ 45 enter นะครับ เราก็จะได้ตัวหน้าตัดสี่เหลี่ยมขึ้นมา จากนั้นเราจะใช้คำสั่ง line นะครับ เพื่อลากเส้นนะครับคำสั่ง line ก็คือคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลากไป เหมือนเดิมถ้าเราลากนะครับเข้าแกนอ้างอิงมันก็จะเป็นสีต่างๆนะครับ อันนี้ผมจะเป็นสีแดง แล้วก็คีย์ลงไปเป็น 15 นะครับ enter นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเรา enter แล้วเนี่ยตัวเส้นมันจะไม่โผล่มาเนื่องจากเส้นมันซ้อนกันอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อให้การทำงานง่ายนะครับ เราไปที่ Style นะครับ แล้วก็ไปที่ Edit เปิด Endpoint ขึ้นมานะครับ เราก็จะมองเห็นเส้นที่เราสร้างไปเมื่อกี้ที่ซ้อนกันอยู่นะครับทำเช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะสร้างความหนาของเหล็กนะครับ ในโมเดลนี้ผมจะสร้างความหนาด้วยนะครับ ก็ไปที่คำสั่งนะครับ offset นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งดึงเข้ามา คีย์ค่าลงไป 2.3 มิลนะครับเราก็จะได้ความหนาของเหล็กขึ้นมา จากนั้นเราก็สร้างเส้นให้สมบูรณ์นะครับ ลบในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป เราก็จะได้ตัดเหล็กขึ้นมานะครับ ต่อไปเราสร้างความยาวให้กับเหล็กก็ไปใช้คำสั่งตัว push เหมือนเดิมนะครับ ใส่เป็น 1,000 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ 1 เมตรนั่นเอง ครับ เราก็จะได้เสานะครับขึ้นมา หลังจากนั้นเราเลือกนะครับตัวเสาทั้งหมดนะครับ คลิกขวาสร้างเป็น component นะครับ ตั้งชื่อ component ของเรา นะครับ 15คูณ45คูณ5คูณ2.3 ครับมิลลิเมตร แล้วก็กด create นะครับ เพื่อให้ง่ายในการทำงานนะครับ เราก็จะมาเติมสีมันนิดนึงนะครับ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปใน component นะครับ ไปที่ material นะครับ แล้วก็เลือก color นะครับ หยิบ มาสักสีหนึ่งเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเราคลิกแบบนี้นะครับ เราต้องคลิกทุกแผ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อให้ง่ายในการ เติมสีนะครับ เราจะเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ใส่สีลงไปนะครับ คลิกข้างนอกออกมานะครับ เราก็จะได้ เหล็ก ตัว C ของเรามาเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็อันนี้คือเบื้องต้นในการ ขึ้นโมเดลนะครับ ในคลิปนี้ผมจะค่อนข้างอธิบายอย่างช้าๆนะครับ แล้วก็อย่างละเอียดนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่มีพื้นฐานของโปรแกรม จะได้ทำความเข้าใจแล้วก็ทำตาม คลิปไปได้ด้วยนะครับ หากท่านใดชำนาญแล้วนะครับ ก็สามารถรับชมเพื่อความบันเทิงได้นะครับ เพื่อไม่ให้เนื้อหาของคลิปยาวเกินไปนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะสอนประมาณนี้นะครับ ในคลิปต่อไปเราจะมาเริ่มในการขึ้นอาเสเหล็กกันนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อยากสนับสนุนหรือเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่ขาดไม่ได้คือการกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ